สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการขจัดคราบของมิสเตอร์ว้าวนะครับ ก็คือตอนนี้เราจะมาลองรีวิวดู เพราะว่าเห็นหลายคนบอกว่าใช้แล้วดีมาก ก็เลยไปเดินตามหามา ก็เลยเขาว่าทำความสะอาดฟองน้ำที่ทำความสะอาดเนี่ยสะอาดทำความสะอาดแม้กระทั่งคราบ ที่ออกยากๆ วันนี้เราจะมาลองพิสูจน์กันว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ จากตัวนี้นะครับ วิธีใช้ของเขาเรามาดู เขาบอกว่าแค่ชุบฟองน้ำกับน้ำเปล่านะครับ บีบฟองให้หมาดๆแล้วเช็ดคราบ สกปรกแบบเบา มีข้อแนะนำมีอะไรให้ราคา 39 บาทนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะลองดูสิ่งที่ผมนำมาก็คือ ผมจะเอามาเช็ดกับเตารีดที่แบบคราบมันออกยากมากเลย นี่ครับอันนี้ นี่คราบดำ คราบดำพวกนี้มันออกยากมากเลย เมื่อก่อนจะใช้ใบตองมารีดนะครับ แล้วก็ให้มันออกไปทีนี้เราจะลองใช้ตัวนี้ขัด แล้วอีกอย่างหนึ่งเบาะรถนะครับแต่เราจะลองดูว่าออกจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปลองดูกันเลย อยู่กลางแดดนี่นะครับ เราก็ได้ทำการฉีกซองเรียบร้อยแล้ว ฉีกแล้วทิ้งให้เป็นระเบียบนะครับโอเคลองมาทีนี้เราจะใส่น้ำนะเขาบอกให้ใส่น้ำแล้วบีบมัน โอ้โห ใส่น้ำ โอเคเราจะลองไปขัดดู คราบที่มันดำๆนี่นะ หมาดๆแล้วนะ ลองดูว่ามันจะออกหรือเปล่า นี้ถ่ายคนเดียวจะลำบากนิดนึงเราหา ให้เห็นชัดๆโอเคเราเอาวางไว้ตรงนี้นะครับนี่ก็บอกให้ถูเบาๆ ลองดู ขออนุญาตนะครับอาจจะช้าหน่อยคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบหรือติดตามนะครับ นี่เพิ่งทำ โอเค มันจะขจัดออกได้ง่ายโอ้โหดูครับดูคราบมาแล้ว ของจริงของจริง ของดีจริงครับ เนี่ยพอขจัดก็คราบออกเลย เพื่อเช็ด โอ้โหครับคราบออก เดี๋ยวเรามาดูผมจะลอง ขัดให้สะอาดดูเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นยังไง ครับ คราบก็ค่อยๆออกจริง เห็นไหม น่าจะชัด ออกจริงๆครับ เพราะปกติจะใช้นิ้วค่อยๆขอค่อยๆ ไม่ต้องใช้ ออกแรงทุนหน่อยหนึ่งนะครับ ถือว่าดี นะครับไม่ค่อยออกจริงๆ นี้แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะรู้ว่าใช้วิจารณญาณในการชมเลยนะก็คือผมขัดจริงๆ ถามว่าออกไหมก็ดีนะครับอันนี้คราบมันอาจจะเป็นคราบฝังลึกมาก ออกแต่แค่นี้เปื้อนตามเดี๋ยวผมจะลอง ลงมือขัดจริงๆจังๆนะครับเดี๋ยวขัดแล้วจะเอามาให้ดูผลลัพธ์เป็นยังไงนะ นี่นะครับ หลังจากใช้เวลาขัดประมาณ 5 นาทีอันนี้ก็คือมันสามารถขัดขึ้นไปได้ทั้งๆที่เป็นคราบฝังลึกนะครับ ถ้าใช้สำหรับล้างถ้วยหรือขัด พวกคราบมันเนี่ยถือว่าดีเลยเพราะอันนี้ แค่ผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็ขัดกับยังผิวเรียบเนียนเหมือนเดิมเลยนะครับ ถือว่า ถ้า ให้มองการรีวิวนี้ผมถือว่าผ่านนะครับเพราะว่าคราบนี้เป็นคราบที่ขัดยาก แต่อันนี้สามารถผสมแค่น้ำเฉยๆแล้วก็ขัดได้ ถือว่าดีเดี๋ยวเราลองไปขัดเบาะอีกทีนึงนะครับลองดู ไป หลังจากใช้ขัดเตารีดเมื่อกี้เราเหลือสภาพฟองน้ำเรา นะครับ เราเหลือสภาพอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวเรามาขัดเบาะครับ เบาะรถเป็นสภาพไหนเบาะรถจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือมันจะดำ เหมือนว่าโดนแดดแล้วมันดำนะเราจะมาลองขัดดูว่าจะออกหรือเปล่า โดยที่ใช้เหลือจากการขัดของ เตารีดเมื่อกี้ นะครับมีคราบรอยกัน คราบขัดออกยากเหมือนกันนะครับ ลองดูว่าจะใช้ได้ผลไหม ขาวขึ้นเนี่ย แต่จะยังไม่มาก ถือว่าใช้ได้คราบนี้ครับ อันนี้จริงๆเหมาะสำหรับห้องครัวนะครับ ที่เขาจัดคราบยากถือว่าใช้ได้แต่นี้เราลองมาขัดเตารีดที่ยากไปอีกนะครับแล้วขัดเบาะรถที่เป็นคราบดำ เราจะลองขัดเต็มที่ดูครับเราเจอกันครับ นะครับ จากเมื่อกี้ที่ว่าดำๆลองขัดดูก็ออกครับแต่ออกไม่เยอะครับออกนิดเดียว เพราะเป็นคราบฝังลึกมากแต่สภาพฟองน้ำที่เราเหลือก็อยู่ ถือว่าใช้ได้ครับกับคราบที่ฝังแน่นๆแล้วขจัดออกโดยที่ไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรนะครับถ้าใช้คู่กับน้ำยา อาจจะขัดได้ง่ายกว่านี้แต่นี่แค่ผสมน้ำไม่เฉยนะครับ อันนี้สภาพ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ค้างคาวครับผม
ไหนมาดูหูดิ
ลักษณะเกิดจากเมื่อคืนเคอร์ฟิวครับดื่มหนักไปหน่อยครับ กลับบ้านไม่ทัน ต้องมานอนข้างกำแพงสภาพค้างคาว
มันก็นอนแถวนี้แหละแต่ว่า มาแรงมันสิไปดูดเลือดผู้ใด ตอนแรกกันนี้แต่ มันสิดูดเลือดผู้ใดได้หน่อยนึง